มาครบสิบหน่วยบน สูตรที่หนึ่งครับ งวดที่แล้ว เบรกแตกแหกโค้งไม่เข้าครับสูตรนี้ แต่ว่างวดใหม่ ไม่แน่ ทั้งหมดมีอยู่สาม สูตร สามกลุ่มนะครับงวดที่แล้ว เข้าเต็มเต็ม หนึ่งกลุ่ม มีคนอยากดูทั้งสามสูตรสามกลุ่ม ต่อครับอาจารย์ก็เลยจัดให้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สาม แล้วสูตรไหนเข้างวดที่แล้วก็มาดูกันนะครับ ค่อยๆดูทีละสูตร แล้วก็ค่อยๆดูหลักสิบหลักหน่วย ที่อาจารย์ให้ไปแล้วนะครับ กรุณาไปดูวิดีโอย้อนหลังด้วย บางคนหลักหน่วยชนให้สองตัวแล้ว ยังจับคู่ไม่ได้เลย เพราะไม่ได้ดูหลักสิบที่อาจารย์ทำให้แล้วไปดูครับไปดูหลัก สิบล่างหลักหน่วยล่างดูให้ครบครับวิดีโอ ย้อนเข้าไปดูในช่องเลยแล้วจะมี สูตรที่อัปเดตให้นะครับ มันจะมีประโยชน์มากถ้าขี้เกียจก็ไม่ถูกหวยนะครับต้องเป็นคนขยันด้วยนะ มาครบสิบหน่วยบนสูตรที่หนึ่ง นี่ย้อนหลังให้ดูนะครับงวดที่หนึ่งสี่ห้าเก้า ศูนย์หนึ่ง ออกหนึ่งเก้า มาครบนะ งวดที่สอง ออกหนึ่งหนึ่ง ก็มาครบ งวดที่สามออกเจ็ดหนึ่งสองสามออกหนึ่งเจ็ด ออกหนึ่งเจ็ดนะมาครบ หนึ่งเจ็ด งวดที่สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง ครบ บนห้าสอง งวดที่ห้า เจ็ดแปดสองสามสี่ออกเจ็ดสาม เจ็ดสามมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ งวดที่ห้างวดที่หก ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด หวยไทยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ อย่าคิดว่ามันจะไม่มันจะอย่างนั้นอย่างนี้ เวลามันออกมาเนี่ย ตีลังกาเลยบางคนนี่คิดไม่ถึง งวดที่เจ็ดห้าหกศูนย์หนึ่งสองหกศูนย์หก ก็มาครบ งวดที่แปดสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งเก้ามาครบ นะหนึ่งเก้างวดที่เก้าสามสี่แปดเก้าศูนย์ ออก ศูนย์สาม มีครบสาม ศูนย์ งวดที่สิบหนึ่งสองหกเจ็ดแปด ออกเจ็ดสองมาครบ เจ็ดกับสอง งวดที่สิบเอ็ดสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเจ็ดสอง หายไปไหนก็ไม่รู้ งวดที่สิบสองห้าหกศูนย์หนึ่งสอง สิบหน่วย สิบหน่วยนะครับงวดที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรที่หนึ่งห้าหก ศูนย์หนึ่งสอง จดไว้ครับเอาไว้วิเคราะห์เอาไว้ชน เอาไว้ดู เลขมีสิทธิ์ออกและมีสิทธิ์ไม่ออกครับ สูตรที่มาแล้วอาจจะหลุดสูตรที่หลุดอาจจะมาต่อ จำไว้ให้ดีนะครับ การเล่นหวยต้องรู้จักจด รู้จักจำ รู้จักพลิก รู้จักแพลง ไม่ใช่เล่นท่านะครับ พลิกแพลงพลิกซ้ายพลิกขวา พลิกหน้าพลิกหลัง จะพลิกไปถึงไหน โอเคครับสูตรที่หนึ่งพลิกหลายท่าแล้ว งวดที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับ กดติดตามไว้นะครับ